จิตสว่างไสวครอบกาย เมื่อจิตว่าง จิตวิ่งเข้าจับลมหายใจ เดินตามลมหายใจออกเข้า ออกเข้า ในที่สุดจิตสงบละเอียดแน่วแน่ลงไป วิ่งตามลมหายใจมาสงบสว่างในท่ามกลางของร่างกาย สามารถแผ่รัศมี ออกมาครอบกายทั้งหมด จะมองเห็นความสว่างไสวรอบกาย จิตดวงนี้สามารถที่จะมองเห็นอวัยวะภายใน ซึ่งเรียกว่าอาการ 32 ตั้งแต่ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้น จะรู้สึกว่า ในตัวของเรานี่สว่างไปหมด เพราะจิตไปอยู่ในท่ามกลาง แล้วมันก็พุ่งแสงออกมารอบๆ จนกระทั่งจิตสงบละเอียดลงไป ร่างกายหายไป ยังเหลือแต่จิตดวงเดียว นิ่งสว่างไสวอยู่ บางทีมีร่างกายปรากฏขึ้น มาให้จิตมองเห็นในลักษณะแห่งความตาย แล้วก็เน่าเปื่อยผุพัง สลายตัวไปหมด อันนี้คือความเป็นไปของจิตในทางที่สอง ทางที่หนึ่ง ทางที่สองนี้ มีลักษณะแม้นเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่จะเน้นหนักไปในทางสมถกรรมฐาน อันนี้คือทางผ่านของจิต